ครับผมสวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็เป็นคลิปที่ ทำตามสัญญานะครับ ที่ให้ไว้นะครับทำตามสัญญาหัวใจนะ ว่าจะนำเอาพระที่คิดว่า มีอยู่สามองค์ครับ องค์แรกนะครับ เป็นพระที่ ตั้งใจทำ เก๊ออกมาขายนะครับ ออกมาขายแข่งกับบางพรม09นะครับ อันนี้คือเป็นเก๊เลเวล1เลยฮะ ที่แบบว่าใครๆมอง ถ้า skill นี่ไม่ถึงขั้นระดับ2นะฮะจะไม่สามารถแยกแยะออกมาได้ว่าเป็นของปลอมนะฮะ ครับมาลองชมดูกันครับผมว่าเป็นยังไงนะครับ เห็นไหมฮะ ทุกคนเห็นอะไรบ้างฮะ ในตอนนี้ฮะ ไม่มีความเก่าเลยฮะไม่มีความเก่าไม่มีความหนึบความฉ่ำความซึ้งตานะฮะ จะเห็นแต่ปูนขาวล้วนๆนะฮะ เห็นไหมครับผม แล้วก็พื้นผิวก็จะแบบ ค่อนข้างที่จะตึงๆนะฮะที่เห็นแบบขยุยนี่ก็คือมันเป็นลักษณะของผิวของเนื้อปูนอยู่ฮะ เห็นไหมฮะ ไม่มีมิติฮะมองแบบ ธรรมดาด้านๆนะฮะแล้วก็มวลสารนี่นะฮะ จะเรียกว่ามวลสารก็ดูให้ค่าเกินไปนะฮะดูแล้วเหมือนไม่มีอะไรจริงๆ นี่ฮะในระดับที่บอกว่าที่ผมมั่นใจว่ามันเก๊แน่ๆฮะซึ่งองค์นี้เนี่ย ผมไปหยิบมาจากในกองนะฮะที่มีแบบ พระแบบลักษณะแบบนี้ฮะมีทั้งอกคุดมีทั้งพิมพ์ใหญ่มีทั้ง ทุกสิ่งทุกอย่างฮะ นี่ฮะธรรมดามาก นี่ฮะอยากให้จำฮะว่าผิวเนี่ยมันเป็นอย่างนี้ฮะไม่มีความเก่า ไม่มีคราบอะไรที่แบบว่า คราบที่มีการระเหยขึ้นมาหรือว่าเป็นคราบที่ซึมลงไปนะฮะ คือธรรมดาล้วนๆเลยนะฮะ อาจจะเห็นมีความแบบมันนิดนึงนี่ คือประมาณว่าน่าจะเป็นเหงื่อของผมหรือว่าความมัน บนมือบนนิ้วอะไรเงี้ยฮะไปโดนถูกฮะก็เลยทำให้ดูว่าเกิด มีเงาหน่อยนึงนะฮะมีความเงาเงาหน่อยนึง สังเกตนะฮะไม่มีมิติฮะมองแบบ ธรรมดามาก นะครับ เนี่ย ส่วนเม็ดดำๆนี่น่าจะเป็นภาคบังคับนะฮะก็คือประมาณว่า จะต้องมีแต่ที่น่ากลัวคือไอ้แดง <laughs> ดำๆเป็นแร่เนี่ย อันนี้ฮะแยกไม่ออกในพระแท้ก็มีนะครับ พระที่คิดว่าแท้นะครับก็มีนะฮะ อันนี้นี่ต่อให้แบบอย่างที่บอกนะฮะว่าถ้าเอาไอ้เม็ดนี้แกะออกมานะฮะแล้วมาใส่ในพระสมเด็จองค์อื่นนะครับ ก็อย่าเพิ่งไปตีว่าแท้หรือว่าเก๊นะฮะอาจจะเป็น วัตถุบางอย่างที่แบบ เหมือนกับว่ามีปนมีเจือมากับของบางอย่างอยู่ นะครับ เราไม่ทราบได้นะครับอาจจะตั้งใจใส่หรือว่าอาจจะไม่ตั้งใจใส่ก็ได้นะฮะ แต่ว่าให้ดูพื้นผิวแล้วก็การเปลี่ยนแปลงตามธรรมชาติขององค์พระนะครับ เห็นไหมฮะจะเป็นอย่างเงี้ยด้านๆดื้อๆทื่อๆ เห็นไหมฮะขนาดตรงนี้ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นดูดิ โล่งโจ้งแบนๆ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะเห็นว่าพระองค์ที่หนึ่งนี่ ภาพรวมเป็นยังไงให้กลับไปดูที่คลิปนะฮะย้อนกลับดูที่คลิป ต้นทางนะฮะ เราจะเห็นนะครับ อันนี้น่าจะเป็น EP ที่24นะฮะ อันนี้ผม ลองเอาพระที่คิดไม่ใช่คิดที่ผมมั่นใจนะว่าค่อนข้างที่จะเก๊ แล้วก็ไม่ค่อยเห็นแล้วก็ไม่เคยเห็น มีพระ จะซื้อไปนะครับเอาไปแจกด้วยนะครับเพราะว่าพระสงฆ์ที่เขา ซื้อเอาไปแจกเนี่ยบางทีเนี่ยพวกเขาแบบวัดเขามีทุนน้อยนะครับในการที่จะมาสร้างพระ นะครับแล้วก็อาจจะไม่มีเวลามานั่งทำพวกนี้ครับแต่ว่าก็ตามความนิยมเนาะของคนไทยที่บอกว่าอยากทำบุญก็อยากได้ของตอบแทนนะครับอาจจะตอบแทนด้วยการที่ได้กุศลนะครับ หรือว่าจะอยากได้ทั้งสองอย่างครับก็คือได้ทั้งผลกุศลผลบุญแล้วก็อยากได้วัตถุมงคลกลับบ้านด้วยนะครับ พระต่างจังหวัดบ้านนอกอะไร วัดเล็กๆอย่างเงี้ยฮะ เป็นไงนะ เป็นสถานฝึกปฏิบัติธรรมอะไรประมาณเนี้ยฮะ ไม่มีตังค์หรอกครับที่จะไป จ้างช่างมาแกะแม่พิมพ์หรือว่าอะไรก็อาจจะ มาดูเอาตาม ที่นี่แล้วก็ มาตามท่าพระจันทร์หรือว่าตาม แหล่งจำหน่ายพระต่างจังหวัดอะไรศูนย์ใหญ่ๆเงี้ยฮะ แล้วก็เอาไปปลุกเสกเพิ่มเติมแล้วก็เอาไปแจกอย่างเงี้ยอย่างองค์นี้ขนาดพระก็ยังน่าจะมองข้ามนะฮะ ว่าเลเวล1นะครับเพื่อ น่าจะ สร้างเอาไว้เพื่อเพิ่มปริมาณในการแบบว่าขายพระกองหรือไม่ก็ให้เหมาพระครับ แบบเจือๆอันนี้ผมอย่าหาว่าอะไรนะฮะเนี่ยอันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นวิธีการตลาดของพวกเขาฮะ อย่างล่าสุดเนี่ยผมซื้อกระเทียมมาเว้ย ไอ้ที่เป็นแบบกระเทียมอยู่ในถุงตะข่ายอ่ะ ใช่ไหมไม่น่าเชื่อนะครับเขาแอบเอาพวก เศษหินอะไรอย่างเงี้ยก้อนเล็กๆอย่างเงี้ยใส่ลงไม่ใส่อยู่ในตะข่ายผมตั้ง 3-4 ก้อนฮะ ผมเอามาชั่งน้ำหนักดูนะฮะได้ประมาณ 30-40 กรัมนะครับถามว่ามันเยอะไหมมันก็ไม่ได้เยอะนะแต่ถ้าทุกถุงมีอย่างนี้อ่ะผมว่ารวมกันเนี่ย ล็อตนั้นนี่ถ้าจำหน่ายกระเทียมไปเป็นตันนะฮะผมว่าไอ้นี่ก็ได้หลายโลเหมือนกันนะซึ่งถ้าเปรียบเทียบเป็นเงินเนี่ยก็ได้กลับมานี่โอ้โห ผมว่าเป็นหลายๆพันน่ะ มันก็คือกำไรใช่ไหมฮะหลายๆพันต่อ1ตันเนี่ย ก็ว่าอย่าไปคิดล้อเล่นนะฮะเนี่ยหลักการตลาดทั้งนั้น อันนี้ผมบอกไว้เลยนะฮะ โอ้ยเมื่อกี้ผมพูดมากไปฮะพลิกหลังให้ดูด้วยตอนนี้คือด้านหลังนะฮะ เห็นไหมริ้วรอยนี่แบบ ริ้วรอยแบบธรรมดามากดูก็แบบเหมือนมีรอยแบบ รอยมั่วๆซั่วๆฮะ รอยขัดๆมั่วๆซั่วๆนะครับ นี่ฮะแผลผิวเป็นแบนราบๆนะครับ เดี๋ยวถามว่าเหมือนนั่นไหมเหมือนหินอ่อนไหมอันนี้ก็คล้ายๆกับเป็นผิว คล้ายๆกับผิวแบบผิวปูพื้นเหมือนนะฮะก็คือก็คล้ายๆกับผิวอ่อนเหมือนกันเอ้ยผิวหินอ่อนเหมือนกันแต่ว่าลองดูสิครับว่า มันไม่มีมิติฮะมันแบบเหมือนกับ เหมือนเป็นสติ๊กเกอร์รูปหินอ่อนนะฮะมันไม่ใช่เหมือนกับหินอ่อนนะฮะเหมือนสติ๊กเกอร์หินอ่อนนะครับดูดีๆฮะ เห็นไหมครับนี่นะพระแค่พระองค์ที่หนึ่งฮะองค์นี้นี่แบบ ระดับ basic มากนะ นี่ฮะลองไปดูกับคลิปผม คลิปอื่นๆผมนะฮะจะเห็นผิวพระไม่ใช่แบบนี้ฮะนี่แบนๆราบๆนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะซูมไปที่ 200x ที่ผมบอกว่าผมไม่ค่อยอยากจะซูมเยอะมากเท่าไหร่เพราะว่าอะไรนอกจากมันไม่รู้เรื่องเลยครับมันยังหลงหูหลงตาฮะมันทำให้ผมงงกว่าเดิมฮะว่าตกลงว่าแท้เปล่าวะ เนี่ยถ้าถ่ายมาที่ 2x นะฮะ มันดูเป็นอย่างนี้ฮะเห็นไหมฮะ แต่ก็ยังดูเก๊อยู่ดีนะเพียงแต่ว่าคนอาจจะหลงว่าเฮ้ยเห็นป่าวว่ามันแบบมี ความฉ่ำความโอ้โหต้องขนาด ถ้าเกิดว่าต้องฉ่ำด้วยความละเอียดขนาดนี้ผมว่าโห มันก็ดู เกินไปไหมฮะเนี่ย แล้วนี่ลองคิดนะผมใส่ 1000x เข้าไปอ่ะแล้วถ่ายเข้าไปฮะผมว่าแท้หมดทุกองค์ฮะ เพราะฉะนั้นผมคิดว่า คือความละเอียดในการมองแบบเบสิกระดับหนึ่งเนี่ยก็คือน่าจะประมาณแค่ เอาที่สูงกว่ากล้องส่องพระนะ เอาสักประมาณ80หรือว่า100เท่าก็พอ นะครับ100เท่าแต่ไม่ควรเกิน200เท่านะนี่ขนาด200เท่านะครับยังไม่ค่อยแบบรู้สึกอะไร นอกจากว่าถ้าเกิดว่าผมไม่เคยให้ดูมาก่อนตั้งแต่แรกนะครับคุณอาจจะคิดว่านี่คือพระเก่า เห็นไหมฮะ เพราะว่า ทุกสิ่งในโลกนะครับมวลสารต่างๆนะครับไอ้ไม่ใช่มวลสารอะไรนะ วัตถุต่างๆครับพอเวลาซูมเข้าไปนะครับมันเป็นอย่างนี้ฮะ มันเป็นความมหัศจรรย์นะครับเกิดมาจากการก่อรวมตัว แร่ธาตุต่างๆอะไรพวกนี้ฮะ มวลต่างๆนะครับกลายมาเป็นอย่างนี้เห็นไหมฮะ เนี่ยเดี๋ยวผมลองจิ้มดูที่ผนังผมไอ้ตรงผิวหนังผมนะฮะ นี่คือผิวหนังผมนะครับ เนี่ย เก่าเหมือนกันเห็นไหมอ๋อ เพราะนั้น อย่าให้กล้องพวกนี้หลอกตาครับ เอาแค่ความละเอียดระดับหนึ่งก็พอนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ขอทุนจากแฟนผมฮะให้ใช้ 1000x นะฮะแต่ว่าไม่ได้ว่าจะเอามา ขยายถึง1,000 เท่านะผมกะว่า คือตอนนี้กล้องผมอะผมก็ไม่แน่ใจว่าชัดหรือเปล่านะ เนี่ย ตอนนี้ตัดสินใจอยู่จะซื้อมาหรือเปล่าเนี่ย แต่คงไม่ฉาย 1000x หรอกครับ หรือว่าอาจจะฉายให้ดูบ้างนะครับ แต่ว่าที่บอก ยิ่งลึกเข้าไปมากเท่าไหร่มันยิ่งจะเหมือนกันฮะ ก็คือดูก็แบบว่าเฮ้ยทำไมเหมือนกันเลยวะ เนี่ย แต่ว่าอันเนี้ยของเก๊ไงก็ดูไม่ออก เอ้ยก็ดูออกว่ามันไม่เหมือนไหมฮะ เดี๋ยวไอ้เรื่องเครื่อง 1000x นี่ค่อยว่ากันทีนึง เดี๋ยวผมขอนั่งนั่นก่อน นั่งถามทางในก่อนฮะว่า แบบพยายามพิจารณาจากหลายด้านก่อนว่าควรจะซื้อมาหรือเปล่านะครับ โอเคนะครับ ต่อไปองค์ที่2ที่นำเสนอนะก็คือเป็นพระโรงงานครับ ซึ่ง พระประเภทนี้จะมีคณาจารย์ต่างๆครับ ชอบเหลือเกินฮะ เอามาให้ทุกคน ได้ไปบูชาครับ ในนี้ก็จะมีมวลสารอะไรบ้างนะครับดูนะฮะ อันนี้ขอถ่ายที่ธรรมดาก่อนนะครับ ไม่ต้องถึง 2x นะฮะ เอาแค่ประมาณสัก100อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าตอนนี้กี่ x แล้วนะฮะ เพราะว่าผมใช้วิธีการเลื่อนเอาฮะ เลื่อนปุ่ม เห็นไหมฮะ ความเก่าความไม่นี่ใกล้เคียงกับระดับเลเวลที่เมื่อกี้นี้ผ่านมานะครับ แต่แค่ว่าหนึ่ง ตรงเนื้อหามวลสารนะเห็นไหมฮะ เริ่มมีมวลสารเข้ามาผสมแล้ว แต่ก็ยังดูออกอยู่ดี เพราะว่าพื้นผนังนะครับ พื้นผิวนะครับ ไม่มีความเก่าอะเห็นไหมฮะ แต่มีมวลสารอยู่ในนั้นนะฮะ ซึ่งก็แล้วแต่นะครับ ซึ่งผมเคยเห็นใน YouTube ที่เขาเป็นโรงงานผลิตพระ เขาบอกว่าเขามี พวกเนี้ยทุกอย่างนะครับ พวก ผงวิเศษอะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งผมไม่รู้ว่าเขาได้ปลุกเสกยังไงมาจากไหนนะครับ หรือว่าอาจจะ ถวายปัจจัยให้หลวงพ่อหน่อยนึงให้หลวงพ่อเขาทำให้นะครับเอามาส่งอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะ ผงตะไบพระไอ้พวกนี้ก็อาจจะไม่ยากเพราะว่า ในเวลาหล่อพระกงพระกิ่งหล่อเหรียญหล่อโบราณหรือว่าอะไรก็แต่ จะมีการชนวนอยู่อันนี้อาจจะมีคนเอามาจำหน่ายฮะแล้วก็เอามาตะไบนะครับ เอาเป็นผงแล้วก็ผสมได้นะครับ เห็นไหมฮะมวลสารก็จะแบบดูแบบ ยังไม่มีการแบบว่าโผล่มาจากผิวเพราะว่าอย่างที่บอกฮะผิวปูนใหม่ๆเนี่ย ยังมีคุณภาพอยู่ฮะยังคุมพวกมวลสารต่างๆเนี่ยให้อยู่ ในรูปในรอยของเขาอยู่ฮะยังไม่มีทางหลุดออกมาครับ นอกจากผ่านไปนานๆไอ้ผิวที่ว่าเป็นปูนตรงนี้มันเริ่มสึกเริ่มก่อนนะครับ เริ่มปลิวไปตามสายลมซึ่งอนุภาพในการปลิวนั้นเล็กมาก ซึ่งผมไม่สามารถ จะจับได้นะครับว่าไอ้ผงขนาดนี้ขนาดนั้นผมจะทำยังไง ให้จะสามารถให้ทุกคนได้เห็นได้ครับเวลาที่มันปลิวออกไปจากเนื้อพระนะครับ เนี่ย แล้วไอ้ที่เห็นแดงๆนี่น่าจะเป็น แปรงปัดของผมฮะ อย่า <laughs> ไปสนใจฮะตรงนี้ฮะไม่ใช่เป็นพวก สิ่งมงคลเลยนะฮะเป็นแปรงปั่นผมมีอยู่อันนึงที่เป็นสีออกแดงๆน้ำตาลนี่ฮะ ชอบหลุดออกมาฮะ แล้วก็ไม่มีอะไรนะครับ เนี่ยดูเห็นไหมฮะเส้นซุ้มนะฮะ มีการคดๆหน่อยนึงแต่ไม่ใช่ถึงขนาดบิดงอเพราะว่าเกิดจากการหดเหี่ยวนะเห็นไหมฮะยังตึงๆเรียบๆฮะ นี่ครับผม เนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเอาภาพพระของผมนะครับที่ถ่าย ก่อนหน้านี้นะครับกับภาพพระณคลิปนี้มาเทียบกันนะครับจะเห็นความแตกต่างชัดเจนนะครับ เนี่ยครับแบนๆทื่อๆด้านๆนะฮะ ก็บอกว่ามีกล้องนี้นะครับก็สามารถแยกแยะประเภทพระใหม่กับเก่าได้ระดับหนึ่งนะครับ ส่วนใหม่ปลอมกับใหม่แท้อันนี้ก็ต้องไปดูกันภายนอกนะครับเช่นกันครับพระสมเด็จเก่ากับสมเด็จ แบบเก่าแท้ที่ทันยุคสมเด็จโตเนี่ยอันนี้ก็ต้องศึกษาเพิ่มเติมเข้าไปอีกนะมันก็มีหลายแบบ อย่างคำว่าสมเด็จเก๊เก่าที่ผมว่ามีนะแต่ว่าน่าจะหลัง 2,500 นะฮะ เพราะว่าตอนนั้นสมเด็จที่ดังๆก็มีหลวงปู่ที่มีของหลวงปู่นาคหลวงปู่หิน ท่านเจ้าคุณสุพจน์แล้วก็ อะไรนะพระสมเด็จแนวนี้ก็มีอยู่หลายที่นะฮะ มีพระสมเด็จ ที่เป็นกุที่เขาไม่เล่นกันก็มีอยู่หลายหลายรุ่นเลยตอนนั้นนะครับ เพราะว่าตอนนั้นคนทำเก๊ออกมานี่มันก็แบบ คือต้องกล้าพอดูนะเพราะว่า คือเหมือนกับว่าเอามะพร้าวไปขายสวนเนี่ยดูออกก็รู้ว่าเก๊เพราะฉะนั้นถ้าทำเก๊ออกมานี่ต้องเห็นของจริงหน่อยนึงฮะแล้วก็ศึกษาดูเนื้ออะไรพวกนี้นะครับถึงจะเก๊เหมือนเพราะว่าถ้าเก๊แตกต่างกันเกินไปนี่ มันก็ไม่ใช่ใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกไง ไม่ว่าพิมพ์จะแตกต่างยังไง สภาพพระจะสกปรกจะสะอาดจะใช้สะอาดจะใช้มาเนื้อจัดหรือไม่เคยใช้นะครับ มันจะต้องมีเนื้อเบสของมันนะฮะ เนื้อเบสแบบพื้นฐานเบื้องต้นเนี่ยฮะจะต้องคล้ายๆกันนะครับ โอเคนะครับผมอันนี้เดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะครับ นี่ฮะอันนี้ มีอยู่หลายแบบนะฮะพระสมเด็จที่ว่าเอามาให้ดูณรูปณตอนนี้นะครับบ้างก็ว่าเป็นของวัดระฆัง เสาห้ามั่งว่าเป็นวัดระฆัง122 ปีมั่งอะไรอย่างเงี้ยฮะ ดูจากพิมพ์ดูจากเนื้อแล้ว ก็มาจากเป็นรุ่นเนี้ยฮะแต่เป็นรุ่นใหม่ๆนะ ก็คือพระโรงงานนี่แหละฮะ เพราะว่าพระรุ่นใหม่ก็ผลิตที่โรงงานเอามาส่ง นี่ครับผม ส่วนจะบูชาได้ไหมนี่อันนี้ก็แล้วแต่เพราะว่ามีรูปของ พระพุทธรูปอยู่เนาะแล้วก็พระท่านก็มอบด้วยความแบบตั้งใจจริง เราก็ตั้งใจทำบุญ ก็น่าจะบูชาได้อยู่ หมายถึงว่าถ้าเรารู้ที่มาของพระนะ แต่ถ้าเกิดว่าไปหยิบจากกองมาอันนี้อาจจะมีทั้งสองอย่างคือแบบ ค้างสต็อกแบบว่าเยอะมาก กับอีกแบบหนึ่งก็คืออย่างที่ว่าอยู่ตามบ้านคนน่ะแล้วเขาก็ขายเหมาเนาะเหมือนกับว่าให้เหมาตามบ้านน่ะแล้วได้มาเซียนก็ไม่รู้เก็บไว้ทำไมเพราะบอกว่าถ้าเก็บอย่างนี้อย่างเดียวเนี่ย มีตึกก็ไม่พอเก็บฮะ เขาก็เลยต้องเอามาเทขายเขาก็จะเก็บแต่พระที่แบบดูแล้วแบบ มีมุมที่จะไปต่อครับ นี่ธรรมดา นะครับผม ต่อไปนะครับผ่านไปนะครับอีกองค์นึงนะครับต่อไปองค์สุดท้ายท้ายสุดครับก็คือพระปลอมเป็นบางพรม09นะครับ นี่ที่เห็นนะครับก็คือหัก อีกท่อนบนผมหาไม่เจอฮะ อันนี้ก็คือว่าสมัยนู้นนะ องค์เนี้ยได้มาเมื่อ ประมาณเกือบ น่าจะเกือบ20 ปีนะ แต่ไม่รู้ว่าก่อนหน้านั้นน่ะ เป็นยังไงนะครับ นี่นะครับที่ผมบอกว่า โอ้โหองค์เนี้ย ตอนที่ได้มาเนี่ย มีคนบอกครับ บางขุนพรหม09เนื้อดีมากตอนนั้นยังไม่มีกล้องอันนี้นะ แล้วก็บอกว่ามีฝังเม็ดด้วยพิเศษด้วยพิเศษด้วย ฝังเม็ดผงเก่า โอ้โห ไอเราก็คิดว่าจริงเว้ยเพราะว่ารู้เปล่ามันมีหนังสือพระครับ เอาอย่างนี้เลยฮะไปลงครับผม แต่ไม่ใช่หนังสือพระแบบที่ว่า ดังๆนะหนังสือพระแบบที่ขายในห้างอ่ะแต่ว่าผมก็ไม่พูดนะว่าอะไรยังไงนะ ผมเห็นอยู่เว้ย โอ้ยตอนนั้นน่ะ องค์ที่ได้มาเนี่ยตอนแรกอ่ะ ได้มาโดดๆฮะองค์เดียว ไม่มีสองฮะ คิดว่าเฮ้ยงานนี้น่าจะรู้ด้วยเพราะว่าอาจจะมีคนไม่รู้ก็ได้คิดว่าเป็นพิเศษ แล้วไงฮะพอผ่านไปประมาณทั้ง2 เดือน3 เดือนมาเป็นเข่งไงฮะไม่ใช่เข่งพูดผิด มาเป็นกล่องแบบ มาเป็นถาดพูดผิดมาเป็นถาดนะผมเอามาวางครับผมว่าเฮ้ยพิมพ์ไม่เหมือนเลยเนื้อก็เหมือนแถมข้างหลังอ่ะมีฝังพระสมเด็จเก่าด้วยเว้ยดูสิครับเห็นไหมฮะ ถึงแม้จะมีความเหมือนกับว่าหนึ่งหน่อยนะแต่ดูพื้นผิวครับ แบนราบเห็นไหมฮะ แบนราบมิตินี่ยังไม่ค่อยมีแต่ว่าก็พอมีนะ แต่ว่าดีกว่า2องค์แรกที่ผมมาให้ดูเห็นไหมฮะเพราะว่าองค์นี้ ผ่านมาเกือบ20 ปีแล้วนะเห็นไหมความหนึกความอะไรเริ่มมีแล้ว เห็นไหมฮะแต่ว่าก็ยังดูออกว่าเป็นของใหม่ นะครับอาจจะมีบอกว่าตีว่าพระไม่ได้ใช้หรือเปล่าอันนี้ก็อาจจะมีส่วนนะฮะเดี๋ยวลองดูไปนะครับเราก็ไม่อยากจะไป วิเคราะห์แบบว่า ไปบังคับให้ทุกคนคิดตามนั้นนะฮะลองมองแล้วก็ดูเอาด้วยสายตาครับผม เห็นไหมฮะ มีความเริ่มมีหนึ่งมีความมิติเหมือนกันนะฮะเห็นดูอย่างเงี้ยเล่นไม่ได้นะ เนี่ยมีฝังพระผงเก่าด้วยนะครับ ตอนนั้นเรามันยังไร้เดียงสาครับผม ซึ่งตอนนี้ผมก็เคยเห็นอยู่นะตอนที่ผมแบบไป เดินตลาดนัดแล้วผมไปหาซื้อของอย่างอื่นอ่ะ ผมก็ชอบไปมองดูตามแผงนะผมว่ามาอยู่แล้ว ยังมีแล้วซึ่งผมคิดว่าน่าจะมีหลายคนเก็บเอาไว้เป็น คอลเลกชันนะฮะ บานเลยนะผมบอกให้แต่ผมบอกเลยว่าไม่แท้ฮะ นี่ฮะด้านหลังครับเห็นไหมฮะผงเก่าบางขุนพรหมฮะ นี่ครับผม โอ้โห ถ้าดูอย่างนี้นะครับเสร็จแน่ๆฮะ เห็นไหมครับ แต่ดูครับความฉ่ำของความมิติเนี่ย จะไม่เหมือนกับพระที่ผมเคยลงเห็นไหมฮะ นี่ฮะจะทำให้ดูงงเพราะตรงนี้ เนื้อเก่าบางขุนพรหมครับผม จริงๆผมว่าน่าจะเหมือนกับบางขุนนนท์มากกว่าฮะไม่ก็บางขุนศรีฮะสองอย่างครับ อันนี้ถ้าใครไม่เคยเห็นเหมือนผมเนี่ยอาจจะคิดว่าผมเนี่ย พูดจาไปเรื่อยเลยนะฮะจริงๆแล้วถ้าไปเห็นน่าจะรู้ฮะ ไม่ใช่บางขุนพรหม09ครับ ยิ่งผมแบบว่ายิ่งตอนสมัยนี้นะมีอินเทอร์เน็ตให้ดูนะ ยิ่งมีอะไรให้เห็นแล้วยิ่งมาใส่กล้องมาส่องกล้อง เห็นไหมฮะ ไม่ใช่นะครับไม่ใช่ของแท้ เนี่ยแต่ว่าดูฮะเขาแอบมีความเก่าเห็นไหมฮะ อันนี้เป็นจุดหนึ่งที่พิสูจน์ได้ว่าตังอิ้วเนี่ยฮะระเหยออกมาได้ถ้าพระมีอายุถึง องค์นี้อย่างน้อย20 ปีนะฮะ เห็นไหมฮะตังอิ้วเริ่มออกแล้ว แล้วลองดูครับพระยุคแบบเก่าๆเลยนะฮะจะยิ่งฉ่ำยิ่งยังไงฮะ เห็นไหมฮะ นี่ขนาดนี้ยังฉ่ำขนาดนี้นะดูนี่ นี่ถ้าผมอัดเข้ามาตรงรูปนี้ทุกคนต้องตกใจฮะ เห็นไหมฮะ เพราะนั้นเลยบอกว่าถ้าเจอเข้าไปอย่างเงี้ยผมว่าหลอน นี่เอาประมาณนี้ดีกว่า ก็เป็นอันรู้กันเนี่ยฮะ เนี่ยพื้นผิวตรงนี้ เห็นไหมฮะ เกือบมีอายุแล้ว20 ปี เนี่ย น้ำมันตังอิ้วออกมาหมด เห็นไหมครับ ไม่น่าเชื่อผ่านมา20 ปีแล้ว จะขนาดนี้ อันนี้ก็เป็นการพิสูจน์ได้ว่า เห็นไหมฮะความเก่าอย่าบอกว่าเรื่องแท้เรื่องเกณฑ์นะอีกเรื่องนึงนี่คือความเก่า จะมีขึ้นมาไหมฮะ เนี่ยเดี๋ยวให้ฉายเต็มๆเลยฮะ ซึ่งองค์นี้เป็นองค์ที่ถ้าเกิดว่าดูแค่กล้องเมื่อกี้นะผมว่าโดนเลย มันจะมีแบบประมาณว่าคนคิดว่าเฮ้ยแท้แน่ๆเลยรีบควักออกมาจาก จุดที่เคยเก็บพระว่าองค์นี้ไม่แท้นะครับจะกลายเป็นพระแท้ทีนะถ้าเกิดว่าฉายด้วยความละเอียดเมื่อตะกี้นี้นะฮะเดี๋ยวเอาใหม่เดี๋ยวขอถ่ายละเอียดอึกๆอีกทีนึงนะฮะ จะทำให้คุณไขว้เขวได้นะครับเพราะฉะนั้นต้องดูองค์ประกอบหลายๆอย่างนะครับผม นี่เห็นไหมฮะ ความฉ่ำมิติของเนื้อเริ่มมีแล้ว นะครับ20 ปีก่อน 2520 นะ20 เอ้ย 2540 กว่าๆนะ40 นี่ฮะ ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าก่อนหน้าคือเก๊มาเท่าไหร่แล้วแต่ว่าไอ้ที่ผมเห็นเป็นถาดอะ ไอ้นั่นนะฮะที่ผมบอกว่าโหกลิ่นยังติดอยู่เลย คือในสมัยนั้นนะที่ผมไปเจอหลังจากที่ผมได้องค์นี้มาประมาณเดือนกว่าๆ2 เดือนเนี่ยโอ้โหมันเยอะงี้เหรอวะ แล้วก็มานั่งเช็คแล้วนะครับไม่มีของใครระบุเลยฮะว่าอย่างนี้คือของแท้นะครับผม ไม่มีใครบอกเพราะว่าจริงๆ2500ปี2509เนาะ หลังจากนั้นมา ผมว่าเริ่มมีคนคิดจะปั่นราคาแล้วตอนนั้นน่ะเริ่มมีคนเก็บมีคนอะไรไว้บ้างพอสมควรนะ นั่นแหละก็ไม่น่าที่จะมาหลงให้เราเห็นแบบว่า พิมพ์ใหญ่พิเศษมีฝัง ไอ้นี่เอาไว้นะครับ ผมก็ลองไปดูนะบล็อกของ บล็อกพระของคุณแชลมนะฮะ ก็ไม่มีพิมพ์อย่างนี้ครับผมก็บอกว่าถ้านอกจากพิเศษกว่านี้คงไม่มีพิเศษไปกว่านี้นะฮะ ก็คิดว่าโหน่าจะไม่ใช่แต่ดูเลยครับ ศึกษาความเก่าได้นะฮะองค์นี้เพราะว่า20 กว่าปีแล้ว แต่แค่ว่าไม่แท้นะ เนี่ยโซนเนื้อนี่เขาก็คงศึกษามาเหมือนกันนะฮะเห็นไหมฮะ โอเคครับผมสำหรับไม่รู้มีอะไรตรงนี้ด้วย โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับก็เอามาทำตามสัญญาของใจนะครับเอาภาพพระที่คิดว่าเก๊นะครับเอามาให้ดูฮะอันไหนที่ไม่ชัวร์จะไม่เอามาให้ดูนะฮะ อย่างผมคิดว่าองค์ที่มีข้างหลังเนี่ย ยังมีคนเล่นอยู่นะฮะอีกเยอะ ก็สุดแล้วแต่นะครับแต่ว่าลองคิดดีๆนะฮะคือถ้าจะมาดูว่า2 เดือนนี้แล้วเนี่ย แล้วมาบอกว่าแท้เพราะว่าเป็นผิวอย่างเงี้ยผมว่าก็ไม่ใช่นะฮะ เห็นไหมฮะเป็นไปได้เสมอครับดูดิ เกือบจะเก่าแล้ว เดี๋ยวผมลองดูนะฮะให้ดูองค์ที่ เพิ่งถ่ายทำไปนะครับ ก็คือองค์ที่เป็น องค์เจดีย์นะฮะ องค์เจดีย์ที่ว่าปั๊มตาเจดีย์ข้างหลังนะครับ ดูนะฮะ เห็นไหมฮะแค่เลเวลนี้ก็กินขาดแล้วครับ เนี่ย แค่เลเวลนี้ก็กินขาดแล้วนะฮะไม่ต้อง มีคำบรรยายใดๆให้ลึกซึ้งนะครับผม นี่เห็นไหมฮะ เลยบอกว่า เรามาศึกษาได้นะครับกล้องนี้ เดี๋ยวยังไงจะลองพิจารณา 1000x อีกสักทีนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็ขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงผมให้ดูด้านข้างนี้ด้วย มีคนชอบบอกว่า พระแท้เป็นยังไงไม่รู้หักดูก่อนฮะซึ่งผมบางทีผมก็อยากตบกระโหลกกลับคืนนะฮะไอ้พวกที่หักพระนะครับบอกว่า แม่งหักมาเนี่ย แม่งก็ไม่รู้ ผมยกตัวอย่างให้ฟังนะ มีคนหนึ่งเว้ยมันตั้งป้อมไว้เลยฮะ พระแท้เนื้อกับเนื้อข้างในข้างนอกต้องสีใกล้เคียงนะฮะ หักมาปุ๊บฮะ โอเคสีเดียวกัน ชิบหายฮะพระองค์นั้นหักไปเรียบร้อยฮะ หรือว่าถ้าสีต่างกันก็บอกว่าเก๊ใช่ไหมแต่มีอยู่อีกคนหนึ่งฮะความเชื่ออีกแบบหนึ่งคือ สีนอกกับสีในต้องต่างกันครับสีในนั้นจะต้องสะอาดผุดผ่องสีนอกจะต้องมีความแบบ มีคราบสกปรกจับใช่ไหมจะให้สีเข้มขึ้นสีเปลี่ยนแปลงไม่ก็มีการเคลือบด้วย สารบางอย่างทำให้สีดูเข้มขึ้น หักออกมาเกิดเป็นสีเดียวกันฮะเขาจะบอกว่าพระเก๋ ถ้าเกิดว่าสีต่างกันเป็นพระแท้เอาสรุปแม่งหักฟรีทั้งคู่ฮะสองคนนี้เลยบอกว่าเป็นไปได้อย่าไปหักพระนะครับถ้าอยากจะดูเนื้อพระจริงๆเนี่ย ฝนนิดหน่อยก็พอฮะฝนตามขอบตามเมนมุมที่แบบจะมีการเลี่ยมกรอบหรือว่า จับขอบพวกนี้ฮะ เพราะเวลาเราอยู่ในกรอบเราจะไม่เห็นถูกไหมฮะฝนได้ไอ้ตรงนั้นเนี่ยไม่ใช่เอะอะไรทดสอบหักพระโอ้ คิดได้ยังไงก็ไม่รู้เหมือนกัน โอเคไอ้ตรงนี้นะครับคือตรงที่รอยหักนะฮะเห็นไหมฮะ เป็นไงครับเนื้อถ้าเกิดว่าจะบอกว่าของแท้เนี่ยผมว่าเราคงมีของแท้กัน เต็มตึกอะครับ เราบอกว่าไอ้ตรงเนี้ยดูได้ว่าโอเคมันอายุถึงเว้ย เข้าใจไหมอายุถึงคือต้องแยกออกมานะว่าดูตรงความเก่าเหมือนกับเราจะดูน้ำหนักกับดูความสูงเนี่ยเราจะมาบอกว่าเฮ้ยน้ำหนัก70กิโลแม่งอ้วนบางทีแม่งสูง200เมตรไอ้200เซนน่ะ200เซนนี่หนัก70โลนี่ถือว่าผอมนะแต่กับการถ้าบอกว่าเฮ้ยแม่ง70โลแม่งผอมว่ะแต่แม่งสูงแค่150นะเนี่ยคือว่าอ้วนเข้าใจไหมฮะ โอเคครับผมก็ก่อนไปนะครับ ก็คงจะมีเพียงเท่านี้ครับ ที่จะมีการบอกกล่าวถึงนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมทุกท่านที่ติดตามนะครับผมสวัสดีครับ